สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ พ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ <coughs> พี่เพชรร้อน อากาศร้อนพี่เพชรต้องทำแบบนี้นะคะ เด็กอ้วน เอาน้ำใส่ขี้ตมค่ะแม่ ให้เขาเล่นค่ะแม่จ้าเอิ้นเล่นโคลนค่ะแม่ ภาษาไทย ภาษาอีสานเล่นเล่นขี้ตมค่ะแม่ ปะแป้งสักหน่อย โอ้ <laughs> อุ้ยร้อนสุดๆเลยนะคะแม่ ผิวหนังนี่ ห้ามเดินผ่าน เป็นเด็ดขาด เขาเล่นแบบนี้มันมันจะเย็นนะคะแม่ เย็น ถ้าอาบให้ก็เย็นแป๊บเดียวไม่เหมือนเล่นดิน บ้านเฮาแต่สมัยแต่ก่อนไปเล่นน้ำมูลค่ะแม่ ภูไว้ริมแม่น้ำมูลเล่นทั้งวัน แล้วผิวหนังเขาจะชุ่มชื่นค่ะแม่ จะดำปึ๊ดเลย ตัวนี้ไม่ดำนะคะแม่ <laughs> แต่ก่อนเป็นเป็นดินแดง มันเอาดินมาจากที่อื่นแล้วมันจะเป็นสีขาวๆ กุยไม่ไม่ปะ กุย อาจารย์ หุ่น ไม่กินเอาไปคาบเล่น แล้วก็เห็น <laughs> โอ้แปลกประหลาด <laughs> เอาแล้วก็เอามือตรง <laughs> โอ้ ดู <laughs> ทั้งกินทั้งเล่น เอา ให้เล่นน้อยๆกับพ่อค่ะแม่ ไม่ต้องให้เย็นเล่นเยอะ เล่นพอประมาณเดี๋ยวดินหมดค่ะแม่ แม่ควานดึงออกพี่เพชรดึงไป <laughs> สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ร้อนมากเอาแบบนี้เลย ปล่อยน้ำ ห้ามเข้าใกล้นะคะแม่ <laughs> แล้วพี่เพชรอาบโคลนให้ ห้ามเข้าใกล้ เข้าใกล้แล้วเป็นเรื่องเลย
คนหดคนมันเปียกมันก็ติดง่ายๆน้ำจืดแล้วก็ค่อยไปเป็นเหลืองติดไว้
วันนี้ล้างออกยากเลยค่ะแม่ ดีนะที่ไม่เป็นดินเหนียว ถ้าดินเหนียวนี่สุดยอด แต่มันเป็นดินทรายค่ะแม่ ล้างง่าย ร้อนร้อนอยากคลายร้อนเล่นแบบแบบเหมือนพี่เพชร <laughs> พี่เพชรว่าวันนี้คลายร้อนสักหน่อยร้อนจัด สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะ ฝากกดแชร์กดไลค์ค่ะแม่ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเมตตาผลไม้หวานๆให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะเปิดไลฟ์แล้วค่ะแม่ หน่อยสิเปิดไลฟ์แล้วค่ะแม่จ๋า เมตตาน้องได้นะคะ สมทบทุนค่าอาหารเอาพอแล้ว ค่าอาหารให้น้องค่ะ ไปแต่ละวันค่ะ ค่าต้นหญ้าต้นอ้อยให้น้องค่ะ อยากให้มีฝนสักหน่อยค่ะแม่ พอได้เย็นนี่ค่ะ ขอให้น้องช้างเย็น เมื่อวานเปิดร้านไม่ได้น้องก็ไม่ได้ถามซักตะกร้าค่ะ พี่เพชรของเรา วันนี้ก็จะมาเร็วไปนิดนึงค่ะแม่ ประมาณบ่ายกว่าๆเดี๋ยวเจอกันอีกไลฟ์หน้านะคะแม่ เดี๋ยวอีกไลฟ์หน้าเป็นอาหารออนไลน์ของน้องนะคะแม่จ๋า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ อูเย็นไหมลูก